บางคนอาจจะยังไม่มีแฟนอาจจะอยู่กับคุณแม่อย่างเงี้ยนะครับ เวลาแฟนไม่อยู่คุณแม่ไม่อยู่ คุณทำอะไรคุณคิดถึงอะไรแล้วคุณรู้สึกยังไงนะ เชื่อได้เลยว่าบางคนแฟนไม่อยู่เนี่ยคิดถึง แต่คงมีหลายคนหัวเราะคิกคักนะครับแล้วก็ตื่นเต้นเหลือเกินที่แฟนจะไม่อยู่ รวมถึงน้องๆหลายคนเวลาคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่นี่โอ้โหกรี๊ดกราดกริ้งกรางกันเลยทีเดียว แต่ว่าเวลาเธอไม่อยู่เวลาตอนคนที่ผมเห็นความสำคัญของเขาคนที่ผมรู้สึกว่าได้คุยกับเขาทุกคืนเจอกันใน Facebook บ่อยๆนี่คือความรู้สึกของผมที่มีให้เขา
ความผูกพัน ที่เธอกับฉันแบ่งปันทุกวัน เธอกับฉัน ตัวติดกันไม่เคยห่าง ยามเธอไป ต้องเดินทางไกลเธออาจไม่รู้ว่าตอนที่เธอไม่อยู่ ฉันไม่สบายใจ เธอคงงง อะไรทำไมต้องมา ไม่เข้าใจ อะไรอะไรที่ฉันเป็น อยู่ ทรมาน กลัวเธอรำคาญก็อยากให้รู้ว่าตอนที่เธอไม่อยู่